หนูเก่ง โอ้ อันนี้ไว้ เอามาทำไม มาทำไม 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 เออ มา จ้า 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 No, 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 no แล้ว อุ้ย อันนี้มันสิแทงนี่ มันสิแทงนี่ เออ ลุก ลุก ปิ้ว มันเจ็บตรงไหน ว้าย มันคือเข่งแท้ มันเข่งตัวนี้ พ่อ พ่ออย่าเป่าแกนหลาย พ่อเป่าไกลๆ โอ้ ไม่เอา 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 อย่าไปใกล้ต้นไม้หลาย พุ่น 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 ไอ้ พุ่น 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 ไปทางพุ่นลูก ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น ไปขึ้น ขึ้นทางเทิงแล้ว แล้ว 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 ขึ้นทางเทิง เออ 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 โอ้ โอ้ เออ แต่มันเป็นอย่างคือจังย่านจังซี่เหรอ คือแต่เก่าคือบ่อยาก ไหน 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 หนูเจ็บตรงไหน
โป่งแตก
โป่งแตก บอกเขาเจ้าเลย โอ้ โป่งแตก พี่น้องเอ้ย โป่งแตก มัด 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 ใส่กันไว้นะ บอกให้ไปเอายางกับยายบีเด้อ ยายบีขอยางหน่อย แล้วมามัด มัด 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 มัดใส่กันไว้นะ
พ่อไปกินเนาะ กินข้าวนอนก่อนบัดนี้
ตูหลังพ่อ
กินแล้วทีละ
เออ พ่อจะไปนอน
มาจุ๊บก่อน
โอ้ย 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 พ่อไปไหน พ่อไปไหน พ่อไปนอนแล้วลูก พ่อไปนอนแล้ว ไป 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 ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนนะ พ่อเจ้าคือเก่งแท้ พ่อเจ้าคือมาเป่าลูกโป่งได้ เออ เป็นอะไรอีกลูก ฮะ โอ้ พ่อ พ่อ โอ้ พ่อไปนอน พ่อไปกินยา พ่อไปนอน หายแล้ว ไหนคะ ว้าว อะไรน่ะ
ใคร
ใครเนี่ยลูก ใคร ใคร แม่ อ่ะ แม่พ่อ ไม่ใช่ ไหนพลอยอยู่ไหน พลอยคนไหน แล้วเพชรคนไหนลูก เพชร เพชร อันนี้ใครลูก อันนี้ใคร
บอล
น้าอาร์ตหรือเปล่า น้าอาร์ตไหม
ยักษ์
ยั <laughs>
เอาถอดใส่เสื้อถอดเสื้อ
ยักษ์เขานะ ใส่เสื้อใหม่ใส่เสื้อใหม่
เอากล้อง
ใส่เสื้อใหม่เลย
หนูถอดเสื้อ
โอเคโอเค
เอากล้องนี้ค่ะคุณยาย
ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น
มักแค่ไหนครับเสียคือผู้ชายนี่
ฮึดฮึด เฮ้ย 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 ฮึดดึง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 อะไรเนี่ย บ้านฮัก อาร์ตอัธชัยว้ายใส่พอดีเลยอ่ะ
โอ้
ว้าย
มักเลยมัก
อันน่ะอันน่ะหมุนหมุนโอ้ยหมุนหมุนหมุน หมุนหมุน
พลอยมาใส่ไปเอิญพลอยมาใส่
เอิญเพชร
โอ้เอิญ